สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับมีสาขาเดียวนะครับศรีราชาชลบุรีที่เดียวนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ เปลี่ยนวิทยุ Android กันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกัน มีชิ้นนี้นะครับเห็นไหม นี่นะถอดครับ ฮึบ จำจำได้ว่าถอดชิ้นนี้แล้วมันจะมีน็อตให้ไขอยู่เราถอดเก๊ออกนะครับแล้วก็จะเจอน็อตนะเราไขน็อตตรงนี้ออกก่อนเพื่อที่จะถอดชิ้นนี้ออกนะครับพอถอดชิ้นนี้ออกเราจะเจอน็อตข้างในนะ นี่ครับ แกะนะแล้วเราก็ค่อยๆแกะออก เห็นไหม เนี่ยพอดึงตรงนี้ออกเนี่ยดึงอย่างนี้นะค่อยๆดึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหัก นี่ครับ ออกอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเจอ ชุดเนี้ยเดี๋ยวเราถอดชุดนี้ออก นะครับแล้วก็ดึงอันนี้ออกรู้สึกวิทยุมันจะถอดได้มั้ง น่าจะน่าจะแกะได้เลยมั้งเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ อ่า อันนี้มันเป็นหน้ากากอย่างเดียวครับ ตัวเครื่องอยู่ข้างใน อืมอืมนี่เดี๋ยวเราเอาหน้ากากเนี้ยนะครับไป ไปถอดพวกนี้ออกเอาไปใส่อันใหม่นะครับ วิทยุ เขาไขน็อตไว้ มีหนึ่งสองสามสี่ครับวิทยุมีน็อตสี่ตัว โอเคเนาะ ถอดวิทยุออกนะครับดึงออกมาเลย แล้วเราก็ปลดสายออกครับ อ่ะเรียบร้อย มาเราไปทำหน้ากากกันครับ มา เราจะถอดออกนะครับ ชิ้นที่เราต้องถอดเนี่ยมันก็จะมี ไอเนี่ย เนี่ย ไอสวิตช์เนี่ยแหละ แล้วก็ช่องแอร์แล้วก็กิ๊บ มีสายแพรขึ้นข้างบนด้วยนะเนี่ย ผมว่าเราต้องถอดสายแพรด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมลองแกะออกมาดูก่อนนะจะดูว่าเขาถอดยังไงนะมันต้องถอดสายแพรออก เพราะว่าจอบนเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราเปลี่ยนใส่จอ Android เนี่ย ดึงออกเลยก็ได้แหละเอาตรงๆกันนะแต่ว่า เราแกะมาดูเพื่อความ ชัวร์ดีกว่าว่าเฮ้ยแกะแล้วจะยังไงวิธีแกะแกะยังไงดึงออกยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่อีกตัว ค่อยๆนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูวิธีแกะผมเห็นผมเห็นที่ดึงแล้วมันน่าจะไม่ยากมันน่าจะดึงจากข้างหน้าได้เลย นี่ โอเคเนาะอันนี้ชุดสวิตช์นะ เราดูสายแพรนะครับว่าเราจะถอดไงนะ นี่เห็นไหมเห็นสายแพรไหม มันน่าจะดึงออกได้เลยนะครับเนี่ยข้างหลังมันจะมี สีฟ้าๆอยู่ นี่เห็นไหมเห็นสีฟ้าๆไหม มือไม่มีอ่ะเดี๋ยวเอาไอ้ไม่ให้มือไม่มี เล็บไม่มีเดี๋ยวผมเอาไอ้ ครีมมาดึงดู อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ จริงๆแล้วไม่ต้องแกะหรอกเพราะว่าตอนที่มันประกบอยู่เราจะเห็นเลยเดี๋ยวผมลองดึงงี้ดูนะว่าดึงได้ไหมนะ โอเคหลุดเลย นี่ครับ เห็นไหม ถอดสายแพรออกแล้ว อันนี้เสียบคืนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะมันจะได้ไม่หาย จะได้ไม่หายไปไหนอ่าโอเคตกลงนะ เราเราถอดออกได้เลยเราไม่ต้องแกะแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกผมแกะมาผมอยากเห็น ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมประกบคืนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับสวิตช์เขานะ ตอนที่เขาติดอยู่อ่ะเขาจะอยู่ทรงอย่างนี้ นี่แล้วเราอ่ะเราเราอย่างนี้ นี่เขาจะอยู่ทรงแบบนี้เห็นไหม เราอ่ะแกะออกมาปุ๊บเราจะเห็นสีฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือสวิตช์นะ เห็นไหมครับ นี่เขาจะมีอันนี้อยู่ตรงนี้ นี่มีอันนี้อยู่ตรงนี้ นี่ เราดึงอันนี้ออกได้เลยเราครีมจับแล้วก็ดึงออกดึงออกปุ๊บไอ้สายแพรมันก็จะหลุดออกนะครับแล้วก็ชิ้นนี้เดี๋ยวเรากลับไปเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ไฟฉุกเฉินเหมือนเดิมนะ ที่เหลือนะครับมีช่องแอร์ที่เราต้องถอดนะครับนี่ช่องแอร์ก็หลวมแล้วเนี่ย ช่องแอร์เอาไอ้ไขควงปากแบนอะ เขี่ยๆเขาหน่อย ดูดีๆนะแกะทั้งแกะทั้งอันนี้เลยนะไม่ใช่แกะแต่ชิ้นในนะมันถอดได้สองชิ้นนะ แล้วก็อันนี้อีกข้างหนึ่งอึ๊บ โอเคเนี่ยออกมาทั้งอันแล้วแล้วก็กิ๊บนะ กิ๊บก็จับงี้เลย เนี่ยครับกิ๊บจับงี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ก็เอาไขควงแทงครับ เอาไขควงเกี่ยวงี้ ชึบแล้วก็ดึงออก นะทุกอันเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ จอ Android นะ ประกอบประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่บนรถกันเดี๋ยวเราจะไปเดินสายก่อนไอ้ตัวเนี้ยไม่ยากเดี๋ยวเราต่อสายเข้าไปไม่ยากผมจะไปเดินกล้องถอยนะครับเดี๋ยวพอผมเดินกล้องถอยเสร็จเดี๋ยวเราถึงจะประกอบตัววิทยุเข้าไปนะ ตัวกล้องถอยนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน สายเนี่ยนะ วิ่งมาจากข้างบนหลังคานะมันจะง่ายหน่อยถ้าเราเดินข้างล่างอ่ะมันสั้นกว่าก็จริงแต่มันเลาะยากมันจะหลุด นะครับเนี่ยเราเดินบนหลังคามาผมแทงสายเข้าไปแล้ว เห็นไหม ไม่เห็นหรอก <laughs> มันจะมีรูอยู่นี่ เนี่ยครับ เราแทงรูเข้าไป เราแทงรูบนนี้นะรูบนนะแทงไปปุ๊บสายมันก็จะบอกฝั่งนู้นนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยเราจะติดตรงนี้ มีที่แค่ตรงนี้นะครับที่ติดได้สายอ่ะเดี๋ยวเราจะวกเข้าแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ ทับลงไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ ส่วนตัวไฟเนี่ย คันนี้เขามีเซ็นเซอร์ถอยอยู่เซ็นเซอร์ถอยเขาต่อเข้าตรงนี้ เห็นไหมเซ็นเซอร์ถอยเขาต่อเข้าตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟต่อเข้าตรงนี้นะ อันเนี้ยลูกค้าเอามากล้อง ร้านผมไม่ได้เอาตัวนี้มาขายนะ อันเนี้ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราติดตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่า เขาจะไอ้นี่ไหวไหม มุมกล้องอะนะแต่ว่าเนี่ยอย่างนี้ ทำความสะอาดเสร็จนะครับแปะกาวเข้าไปก่อน ชึบ ติดไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค นะใส่น็อตยึดเสร็จแล้ว ตัวสายเนี่ยวกเข้าไปในนี้นะครับแล้วขึ้นมาทางนี้ สายมันบางเลยได้อยู่ง่ายเลยนี้ ติดกันชนเราต้องดึงกันชนมันออกหน่อยเอาลูกยางนี้ออกก่อนครับ นะพอลูกยางออกเสร็จเราจะเห็นร่องกันชนเลยเอามือง้างได้เลยเนี่ย สายขึ้นมาทางนี้ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะแล้วเราก็ เอาสายเขาเอาวิ่งมาเรื่อยๆ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้ อย่างนี้ อันนี้ก็หนีบลงไปถามว่าหักในไหมไม่หักอะครับมันหนา สายมันแข็ง แล้วก็เราหลีกเลี่ยงจากการติดตรงนี้นะถ้าเราติดตรงกลางเนี่ยมันพับลงมาตรงนี้จะแรงกดเยอะตรงนี้จะไม่ค่อยมีแรงกดเท่าไหร่ นะครับแล้วเราก็ต่อสายข้างใน เราจะจัดสายไฟกันก่อนนะครับ อันนี้ ปลั๊กมันมีสองชุด แต่ปลั๊กอันนี้มาอันเดียวเดี๋ยวเราลองดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ นี่ อันนี้แน่นอนอันนี้เหลือ สายเบรกกับสายคีย์สองไอ้สาย back สาย back เส้นเนี้ยเราจะต่อกับสายที่มันมาจากท้ายรถ ชึบ สายของกล้องถอย นะ กล้องถอยผมสายผมมานี่ละเดี๋ยวผมเอาลงเสาก่อน ยังไม่ได้เอาสายลงเลย ถอดเสาออกกันเลยครับปึ๊บปึ๊บ อ่ามีกิ๊บล็อกตรงนี้ ผมเอาปลั๊กกล้องถอยเนี่ยเข้าข้างเสากัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอา จี พี เอส กับไอ สายเสาอากาศนะครับเข้านะ นี่นะอันนี้ ต่อครับ ต่อกับสาย back นะครับเห็นไหม อ่ะ ปลั๊กเสียบ ชึบนะอันนี้นะกล้องถอยนะปลั๊กเป็นแบบนี้นะ อันนี้เขาจะมีตัวนี้มันใส่ซิมได้นะครับของลูกค้านะ มันจะมี จี พี เอส กับเสาเราจะผมจะไว้ตรงหัว ตรงนู้น จริงๆแล้วอ่ะ ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ จี พี เอส อ่ะ นี่ยัดไว้ในนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมไว้ตรงนู้นดีกว่าไหนๆมันก็ลากไปทางนู้นแล้ว กับเสาอากาศ ตอนติดนะครับเราดูด้วยนะว่าไอ้ จี พี เอส เนี่ย หัวเป็นแบบไหนนี่ จี พี เอส หัวเป็นแบบนี้หัวงอๆงี้ เห็นไหม เสาอากาศเสาอากาศหัวงอเหมือนกันเพราะฉะนั้น ทำ mark ไว้ จะได้ดูง่ายนะครับเวลาเรามาไขหลังจอมจะได้ไขง่าย อันนี้ผมจะ ขดไว้ขดขดสายขดสาย จี พี เอส ไว้งี้ งี้ พันไว้งี้ อ่านะอันนี้มีอันนี้มีอย่างนี้นะอันนี้คือ จี พี เอส นะเพราะสายมันเหมือนกันเดี๋ยวมันจะงง จี พี เอส ผมไว้ตรงนู้นนะผมก็จะเอา ลอดเสาอย่างงี้ อ่ะทิ้งสายไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาติดเอาทิ้งสายไว้ให้มันในนี่ได้เสาอากาศไว้ตรงนี้เหมือนกันเสาอากาศเราไม่ได้ทำมานะเห็นไหมแปะมันข้างเสาเลย อืม สายนี่ มานี่หมดแล้ว อ่ะนะ ส่งมานี่ก่อน ส่งมารอส่งมารอโอเคเหลืออะไรอีก ไม่ไม่เดี๋ยวเดินฝั่งนู้น แล้วก็เหลือสายไอ ยู เอส บี อีกสองเส้น ฝั่งนี้ง่ายหน่อยฝั่งนี้มันโล่งหน่อยเดี๋ยวเราต้องไปเดินไมค์จากฝั่งนู้นเพราะว่ายังไงไมค์มันก็ต้องอยู่ฝั่งคนขับอะนะต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารัดตรงรัดสายอะไรอีกทีนะเพราะว่าสายมันเหลือเยอะอยู่ เดินสายไมค์นะครับเหมือนกันเลยเดี๋ยวไว้ตรงนี้นะแล้วก็ลงไปอย่างนี้ เนี่ยไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ลงเสาไปแล้วก็วิ่งเข้ามาทางนี้ไม่ยากครับเดี๋ยวเราสอดเข้าตรงนี้เลยสายมาครบแล้วนะครับ นี่ นะเอาจอใส่ครับ จอเนี่ยเขาก็จะมี ปลั๊กอยู่มีรูอยู่ดูดีๆนะสำคัญตรงไอเนี่ยไอ จี พี เอส กับ สี่ จี เนี่ยดูดีๆนะ จี พี เอส เราพันหัวไว้นี่ผมไข จี พี เอส เข้าก่อนเลย ผมใส่สายทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราลองไขกุญแจดูนะ เดี๋ยวผมจะลองกล้องถอยก่อนเลย อ่ะ อันนี้คือ ติดแล้ว ติดแล้วแต่ว่ากล้องมันยังใช้ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยสัญญาณภาพมาแล้วเห็นไหมแต่ว่าเป็นภาพเต้นๆอยู่ ตั้งได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าในเครื่องกันไม่เป็นไร อ่ะโอเคอันแรกที่ผมอยากรู้เลยก็คือ control พวงมาลัยใช้ได้ไหม ตั้งค่า control พวงมาลัยก่อน นี่ เอส ดับเบิลยู Learning Start นะครับกด กดกดที่ปุ่มก่อนรุ่นนี้กดที่ปุ่มก่อนแล้วก็กดเซต นะกดลง อ่ะกด อ่า แล้วก็ next อันนี้ย้อนกลับ นะโหมด โอเคเสร็จแล้วกด End ครับ นะ finish finish ใช่ไหมอ่ะเปิดกดดู อ่ะโอเคใช้ได้ละ control พวงมาลัยใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เราจะตั้งค่ากล้องใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องขอลองมั่วก่อน เพราะมันต้องเข้าไปเซตค่า แคน เอ้ยไม่เซตค่า แคน เซตค่าตัวเครื่อง ตั้งค่ารถดิ เริ่มต้นตั้งค่าจากโรงงานเห็นไหม อ่ะเมื่อกี้ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยแล้วภาพเป็นเส้นๆ อันนี้มันติดสามหกศูนย์เข้ามาอีก นะดูไม่ได้ติดสามหกศูนย์อันดับแรกเลยปิดสามหกศูนย์อันดับที่สองตั้งค่าตัวจอให้มารับกล้องนะครับเราปิดสามหกศูนย์ก่อน เข้ามานี่นะครับ นะนะ ตั้งค่ารถส่วนมากมันจะอยู่ในนี้แหละ อ๋อนี่ตั้งค่าจากโรงงานบนหัวนี่ครับ ข้อมูลระบบการตั้งค่าจากโรงงานการตั้งค่าจากโรงงานใส่รหัส ไม่รู้รหัสอะไรเหมือนกัน อ่ะทีเดียวถูกเลย <laughs> อ่ะเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอันนี้ผมกล้องผมซูมสุดแล้วนะดูนะสามหกศูนย์มันติ๊กอยู่เอาสามหกศูนย์ออกนะครับ แล้วก็ แค่นี้ นะ Display Setup Panel Dynamic Reset Back Car Setting ครับ Back Car Setting เอช ดี เอช ดี System Reverse นะ เอ เอช ดี แปลว่าเมื่อกี้มันเต้นแปลว่าใช้ไม่ได้เราต้องลองลองเปลี่ยนเป็น ซี วี บี เอส ดู เอ็น ที เอส ซี ดูครับนะแล้วเรากด save เรากด save นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมัน restart เครื่องทีหนึ่ง อ่ะผมเซตค่าเสร็จแล้วนะอ่ะลองถอยดู โอเคนะครับกล้องติดแล้วนะแต่ตอนนี้มีเส้นอยู่สองเส้นมันมีเส้นของรถกับเส้นของจอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเส้นออกเส้นหนึ่ง Back Access Line นี่ โอเคเนาะ ดูดิออกแล้วหายเลยไหม โอเคนี่เอาออกเส้นหายแล้วเส้นหนึ่งเห็นไหมแต่ถ้าผมผมต้องกด save นะพอ save แล้วมันจะ restart เครื่องนะ ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มันโอเคใช้งานได้แล้วเสียงยังไม่ได้ test แต่เสียงเดี๋ยวก็มานะครับอ่ะ อย่างที่บอกเสร็จแล้วเราค่อยกดตอนนี้เราใช้งานได้ละกดลงไปครับ ที่เหลือก็คือตั้งตั้งค่าเวลา นะแล้วก็ให้เจ้าของรถอ่ะเขา login ไอ ไอ Gmail เข้าไป นะครับ นี่คราวนี้ละชึบ นะ นี่ครับ เก็บ ชึบ อืมนะแล้วก็เก็บเป็นอันเรียบร้อย
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ่ะผมเปิดไฟให้ดูนะเดี๋ยวผมจะไปลองไฟให้ดูอีกทีนึงอ่ะอันนี้ไฟต่ำไฟต่ำเปล่าๆเลยอันนี้ไฟสูง อันนี้ดูแบบไม่ผ่านฟิล์มนะครับเนี่ยมุมมุมเดียวกัน ขนาดเลนส์มันไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะมันจะมุมใกล้มุมใกล้ๆกันแต่ผมจะบอกว่าถ้าดูด้วยตาคุณจะเห็นเห็นลงมายันนู่นเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือตัวไฟของตัว เอส สิบหก นะครับที่ผมใส่ไปนะ ข้อดีนะครับลองสังเกตดูไฟมันไม่ขาวมากเห็นไหมครับไฟมันออกขาวอมเหลือง เห็นไหมถ้าไฟมันขาวมากมันก็จะมองลำบากนี้ไฟมันออกขาวอมเหลืองนะครับ